ผมเขียน F2 จะต้องเท่ากับ F1 บวกอะไรครับ F1 บวก mg ใช่ไหมครับ F2 จะต้องเท่ากับ F1 บวก mg เพื่อทำให้ แรงลัพธ์ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นจะหมายความว่าถ้าเราเอาวัตถุใส่เข้าไป ใน น้ำซึ่งตอนแรกตอนนี้เราถือว่าไอ้วัตถุนี้ก็คือน้ำนั่นแหละแต่เราตัด มาส่วนหนึ่งนะเรามองว่ามันคือวัตถุแต่จริงๆมันก็คือเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับแต่เราพิจารณาว่าด้านนี้คือตัวที่อยู่ข้างใน ส่วนไอ้พวกสิ่งแวดล้อมนี่คือ ด้านข้างนอกนะครับ เราจะได้ว่าแรงที่ทำทางด้านล่าง จะต้องเท่ากับแรงที่กระทำทางด้านบนบวกกับ mg mg ก็คือน้ำหนัก ของน้ำที่อยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราก็ได้ความสัมพันธ์ตรงนี้ออกมา ทีนี้ เมื่อกี้เรานิยามความดันแล้วนะฮะถ้าเราจะเขียน F ในรูปของความดันเนี่ยเราจะเขียนได้ยังไง เมื่อกี้เรานิยามว่า P มีค่าเท่ากับ F ส่วน A ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราสามารถเขียนได้ว่า F มีค่าเท่ากับ PA ใช่ไหม F มีค่าเท่ากับ PA ก็คือเอา A ขึ้นไปคูณอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เราเอา F เท่ากับ PA เนี่ยเข้ามาแทนที่นี่ นะฮะ ตรงนี้เราก็จะได้ว่า P2A มีค่าเท่ากับ P1A บวกกับ mg ใช่ไหม สังเกตนะครับในกรณีนี้เนี่ยเราบอกว่าข้างบนมีความดันเป็น P1 ด้านล่างมีความดันเป็น P2 แต่ว่าในที่นี้ A ทางด้านบนกับ A ทางด้านล่างเนี่ยเราให้เท่ากันเพราะว่าเราตัดมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมจริงๆเราอาจจะตัดเป็นรูปทรงกระบอกอะไรก็ได้ที่มันตรงๆลงมาถามว่าเราจะตัดเป็นรูปเบี้ยวๆบูดๆอย่างอื่นได้ไหมตอบว่าได้นะจะตัดเป็นรูปยังไงก็ได้แต่ อันนี้เพื่อความง่ายเพื่อให้การคำนวณมันง่ายๆนะเราก็ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมลงมาตรงๆเพื่อที่จะทำให้พื้นที่ข้างบนกับพื้นที่ข้างล่างเท่ากันเราก็เลยได้ สูตร P2A เท่ากับ P1A บวก mg ทีนี้ mg เราจะเขียนต่อไปอีกสักนิดนึงได้ยังไงนะ สมมุติว่า ของเหลวอันนี้มีความหนาแน่น นะสมมุติว่าของเหลวอันนี้เนี่ย มีความหนาแน่น มีความหนาแน่นโล นะครับ มวลของ แล้วก็ไอ้ส่วนที่เราดูอยู่ตรงนี้เนี่ยนะมีปริมาตร V นะครับ ถ้ามันมีความหนาแน่นโลแล้วมีปริมาตร V มวลของ ก้อนที่เราดูอยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้วัตถุตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าจะเขียนในรูปของโลกับ V จะเขียนได้เป็นอะไรครับ โดยนิยามความหนาแน่นคืออะไร มวลส่วนปริมาตรเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ความหนาแน่นใช่ไหมโลรู้ปริมาตร V M จะเท่ากับ โลคูณกับ V ถูกไหมครับ มีค่าเท่ากับโลคูณกับ V ซึ่งจริงๆอันนี้ก็มาจากนิยามที่เราบอกว่า โลมีค่าเท่ากับ m ส่วน v ใช่ไหมก็ v ขึ้นไปคูณอีกข้างหนึ่งเราก็ได้มวลมา เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไอ้ตัว m เท่ากับโล v ตัวนี้เนี่ยนะ แทนค่าเข้าไปที่ตำแหน่งของ mg นะสิ่งที่เราจะได้ก็คือ เราจะได้ว่า P2A จะเท่ากับ P1A เขียนไว้ก็ได้นะครับ P2A จะเท่ากับ P1A บวก โล V คูณกับ G นะครับ เท่ากับโล V คูณกับ G นะ โอเค สมมติว่าเอามาเขียนตรงนี้ใหม่ นะเราบอกว่าเราได้ว่า P2A มีค่าเท่ากับ P1A บวกกับโลคูณกับ V คูณกับ G ทีนี้ กลับไปดูที่ ไอ้ก้อนที่เราพิจารณาเมื่อกี้นี้คราวนี้ดูในสามมิตินะครับ เราบอกว่าสมมติว่าไอ้ก้อนนี้ นะก้อนน้ำที่เรากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยมีพื้นที่ตรงนี้เท่ากับ A นะครับ แล้ว มีความสูง ตรงนี้เท่ากับ h สมมุติ นะครับ จะเห็นว่าจากรูปนี้ เราจะเขียน v ได้ในรูปของ a กับ h เป็นอะไรครับ v ในรูปของ a กับ h เราจะเขียนได้เป็นอะไร v เท่ากับ ah ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแทนตรงนี้ลงไปที่สมการนี้ นะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับ P1A ใช่ไหม บวกกับ rho A H คูณกับ G นะ rho A H คูณกับ G ซึ่งพอเราเขียนมาถึงจุดนี้แล้วมันก็จะเห็นได้ทันทีเลยว่า A ตัวนี้ A ตัวนี้กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือ A ตัวนี้ตัดกัน นะครับ A 3ตัวนี้ตัดกันเราจะได้สมการที่สำคัญ ออกมา ก็คือสมการที่บอกว่า P2 มีค่าเท่ากับ P1 บวกกับ rho G H นะครับ P2 มีค่าเท่ากับ P1 บวกกับ rho GH ถามว่าสมการนี้หมายความว่าอะไร สมการนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่า ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะวัดความดัน ในของไหลเนี่ย นะ สมมติเรามีของไหลอยู่ นะ แล้วเรารู้ความดันที่จุด ที่1สมมติตรงนี้มีความดันเป็น P1 นะฮะตรงนี้เรารู้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ต่อมาเราอยากจะรู้ความดันที่จุด P2 ว่ามีค่าเท่าไหร่ เราสามารถคำนวณความดันที่จุด P2 ได้ถ้าเรารู้1คือรู้ความสูงหรือระยะห่าง จากจุด P2 จากจุด P1 ไปถึงจุด P2 นะฮะเป็น H แล้วเรารู้ค่าความหนาแน่น นะครับ เรารู้ค่าความหนาแน่นของไหลที่อยู่ในนี้ว่ามีค่าเท่ากับโร นะเราก็สามารถจะคำนวณค่า P2 นะครับเท่ากับ P1 นะโร GH ออกมาได้ค่า G คือค่าความเร่งโน้มถ่วง ใช่ไหมมีค่าเท่ากับ 9.8 หรืออาจจะประมาณว่า 10 ก็ได้นะถ้าเพื่อให้คำนวณง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นสมการนี้คือสมการที่ทำให้เราสามารถคำนวณ ความดัน นะครับที่ ตำแหน่งต่างๆนะภายในของไหลได้ แต่ว่าสังเกตให้ดีนะครับว่าเวลาเราจะวัดความดันที่ตำแหน่งต่างๆเนี่ย เราจำเป็นจะต้องรู้ความดัน ที่เป็นจุดอ้างอิงก่อนอย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ย ถ้าเราจำเป็นต้องรู้ความดันที่จุด P1 เป็นความดันที่จุดอ้างอิง นะครับ เป็นความดันที่จุดอ้างอิง แล้วจึงจะไปหาความดันที่จุดอื่นนะฮะโดยการคำนวณจากสูตรนี้นะโดยการคำนวณจากสูตรนี้ นะครับ ในสูตรของ ความดันเนี่ยนะ ตามปกติ นะอย่างเช่นเวลาการวัดความดันของไหลอย่างเช่นความดันในน้ำนะฮะ หรือความดันในอากาศก็แล้วแต่นะเขามักจะอ้างอิง ตัวความดันอ้างอิงเนี่ยนะครับมักจะใช้ความดันอ้างอิงอย่างเช่น ความดันบรรยากาศ ความดันบรรยากาศความดันบรรยากาศก็อย่างเช่นความดันนะ โดยเฉลี่ยก็คือความดันที่ผิวโลกนะที่ระดับน้ำทะเล นะฮะอาจจะใช้เป็นความดันอ้างอิงแต่ถามว่าจำเป็นไหม จำเป็น